รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การท่องเที่ยวยังมีมุมใหม่ๆซุกซ่อนไว้ รอให้เราไปค้นหา มาออกเดินทางท่องเที่ยวแบบใหม่ในสไตล์อพทกับรายการ ลองStay
สวัสดีค่ะ อิงกฤตวิทซานี่ อิงกฤตเป็นฝรั่งพูดไทยได้ แต่จริงๆแล้ว อิงกฤตคิดว่าอิงเป็นคนไทยหน้าฝรั่งมากกว่า อิงกฤตเป็นคนที่รักการท่องเที่ยวมากๆ และก็รักเสียงเพลง อิงกฤตจึงออกเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆของประเทศไทย เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงของอิงกฤตค่ะ ถ้าพูดถึงความประทับใจในจังหวัดสุโขทัย อิงประทับใจในโบราณสถานต่างๆ ที่อิงได้สัมผัสมา เพราะที่สุโขทัยยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งที่นี่เองนะคะ ที่อิงได้ไปพบกับพี่ไหมที่ได้พาอิงไปเติมเรื่องราวใหม่ๆ ในเมืองเก่าแห่งนี้ค่ะ
อันนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดนางพญาเขาจะมีลวดลายปูนปั้นที่บรรพบุรุษของเรารังสรรค์ไว้นะคะ
พี่ไหมคะอย่างผนังนี้นี่น่าจะมีอายุราวๆสักกี่ปีอะ
เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปีค่ะ
เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปี
ใช่ค่ะทำมือนะคะค่ะเขาต้องปั้นทีละดอกทีละกลีบทีละลวดลายเนี่ยแล้วก็มาติดในฝาฝาผนังค่ะก็จะมีลายเคอวันลายดอกพุทธานนะคะ
ทำมือด้วย โห
และจะมีลายเทพนมแล้วก็ลวดลายพวกนี้แหละค่ะที่จะเอาไปใส่ในเครื่องประดับเงินประดับทองที่ช่างสุโขทัยทุกวันนี้เอามาใช้นะคะ
โอ้
อันนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดพระศรีมหาธาตุราชวรวิหารนะคะหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าพระปรางจะมีสิ่งสำคัญอยู่ในนี้คือชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าเป็นหัวใจพุทธเจ้าที่อยู่ในพระปรางนี้นะคะค่ะ
โห
น้องอีกิจจะเข้าไปขอพรไหมคะ
เข้าค่ะไปกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ว้าว
อิงกิตคะเป็นยังไงคะเรามาขอพรท่านแล้วเป็นยังไงคะความรู้สึกของอิงกิต
อิงรู้สึกอิ่มใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
คือตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือรู้สึกได้ถึงความแบบว่าเขาสร้างกันมาด้วยความศรัทธาจริงๆ
ค่ะใช่
ปางนี้นี่
ค่ะ
ท่านมีความอ่อนช้อยแล้วก็มีความเมตตามากสูงมาก
ใช่ ใช่ใช่ภาพเป็นปางที่สวยงามที่สุดในสมัยสุโขทัยตอนปลายชาวบ้านศรัทธาและก็การสร้างด้วยความอิ่มเอิบในการทำบุญ
อิ่มเอิบ ระหว่างที่ปั่นจักรยานอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอยู่นั้น พี่ใหม่ก็พาอิงไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแท้ๆ ซึ่งไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ถั่วป่นอย่างที่เราเคยกินกันนะคะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจริงๆ และที่สำคัญนะคะ อิงก็ได้ไปลองทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาด้วย แม่คะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตามตำรับโบราณนี่จริงๆจะต้องเป็นยังไงคะ
เป็นเส้นเล็กแห้งค่ะ
เป็นเส้นเล็กแห้ง
ค่ะเป็นเส้นเล็ก
แล้วมีลักษณะพิเศษยังไงนอกจากเป็นเส้นเล็กแห้ง
แล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะ จะต้องมีกระเทียมเจียวกากหมูของเราที่เราทำเองค่ะ
มีอะไรอีกคะที่เป็น
แล้วก็มีมะนาว มีน้ำตาลปี๊บคืออันนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องมีถั่วป่นเราก็จะบดเองมันจะหอม
ตอนนี้เครื่องอุปกรณ์ของเราครบแล้วทำแล้วค่ะทำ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 หนูอยากทำ
จะทำหรือยังคะ ค่ะ อ่า หนูลวกเส้นเล็กเลยค่ะ
อ๋อต้องใช้เส้นเล็กนะคะ
เส้นเล็ก ยกสูงๆหน่อยค่ะ
แบบนี้นี่คือเหมือนสมัยก่อนเลยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะแล้วหนูต้องคลุกเลยค่ะต้องคลุกคลุกเลยคลุกให้หมดเลยค่ะ
อ๋อแบบสมัยก่อนจริงๆต้องคลุกทั้งหมด ว้า
จ้ะ
นี่คลุกไปโหน่ากินมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แน่ อืม
กรอบถั่วหวานนะคะหัวแม่บ้านเขาทำเองพื้นบ้าน
อืม หมูทำหัว
เอาใส่อีกก็ได้ค่ะ
มีตัวไหมมีตัวไหมมีตัวไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ มีค่ะ ใส่อีกก็ได้ค่ะ มันจะออกหวานๆกรอบๆมันต้องเป็นแห้งไทย
มีตัวไหม อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่างนี้เนี่ยอิงต้องทำอีกจานหนึ่งไปฝากพี่ใหม่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่พี่ใหม่ต้องชอบแน่ๆเลย
ค่ะ
มาแล้วค่ะพี่ไหม นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอิงทำเอง
โอ้โห เหรอโอ้โห
น่ากินไหมคะ
น่ากินอย่างนี้ต้องลองชิมดูก่อน
โหชิมเลยค่ะชิมเลย
อืมนะต้องชิมเลยเนาะ
ถ้าจะให้พูดว่ามาสุโขทัยแล้วไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยเรียกว่ามาไม่ถึงประโยคนี้ใช้ได้กับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจริงๆนะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวกลับบ้านไปอันหนุ่ยจะไปทำให้แม่กิน
ร่วมสนุกตอบคำถามสะสมคะแนนประจำสัปดาห์เพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษติดตามได้ในแฟนเพจของรายการ ลองStay กันนะครับ สนับสนุนโดยอพทสนับสนุนโดยท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย
หลังจากที่พี่ไหมเนี่ยนะคะได้พาอิงไปเที่ยวส่วนต่างๆของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้วพี่ไหมก็ยังพาอิงไปเที่ยวที่บ้านด้วยพอเข้าไปถึงเนี่ยโหเครื่องเงินเครื่องทองเต็มบ้านไปหมดเลยเที่ยวกันมาทั้งวันเพิ่งรู้ว่าพี่ไหมเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของร้านทอง
เป็นไงสวยไหมคะ
สวยค่ะพี่ไหม โหเยอะแยะหลากหลายไปหมดเลยอะ โหอันนั้นก็เป็นทองด้วย
เป็นทองค่ะ
ด้านนี้เป็นเงินใช่ไหมคะ
ด้านนี้เป็นเงินค่ะน้องน้องอีกีเห็นไหมคะลวดลายที่คุณคุณตาไหม
คุ้นคุ้นตาค่ะ
ที่เราไปดูมาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนี้คือลายแบบเดียวกันกับที่อยู่ตรงผนังวัดที่เราไปดูกันเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ วัดนางพ วัดนางพญาใช่ใช่ค่ะดอกพุตานแล้วก็ลายเครือวันในพวกนี้หัวกำไลหัวบัวกำไลโบราณคนสมัยก่อนเขาใส่เป็นกำไลข้อเท้านะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นลวดลายเครือวันค่ะที่ได้มาจากวัดมาจากวัดมาจากวัดนางพญา
เรียกว่า ดอกพุตาน อุ้ย เนี่ยนะ
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะ
ละเอียดมากเลยพี่ใหม่
ละเอียดมากเนี่ยพอจะมาเป็นอย่างนี้ก็คือเดี๋ยววัตถุดิบค่ะเป็นเม็ดเงินเม็ดเหมือนเม็ดสาคูอย่างนี้นะคะเนี่ยพอจะมาเป็น
ฮอ จากอันนี้กลายมาเป็นอันนี้
จากเม็ดนี้มาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ฮอ พี่ใหม่คะหนูขอใส่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ใส่แล้วสวย
อุ้ย โหออเทนติกมากนะคะที่ใส่เม็ดเงินยังเป็นแบบตัวล็อกแต่มันเป็นตัวล็อกแบบ
การหลุดค่ะการหลุด เป็นตัวล็อกโบราณค่ะ
ดูโบราณ
ลองทาบดูก็ได้ทาบ ทาบพอ
ทำไมหนูรู้สึกเป็นเหมือนข้าราชบริพารอะไรสักอย่าง
อ่า ค่ะ เครื่องประดับในสมัยสุโขทัยจะ ใส่พลอยใส่อะไรใช่ไหมพอ
ใส่พลอย
พอเดี๋ยวนี้แบบพลอยอาจจะหายาก
อันนี้ไม่ใช่พลอยเหรอ
ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นสีลงยาสีนี่ที่สกัดมาจากหินเขาเอามาฝนฝนแล้วตำตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่ลงไปแล้วให้ความร้อนนะคะ
อ๋อ อ๋อ แต่ชิ้นนี้หนูชอบมากเพราะหนูหนูชอบสีแบบนี้มันคลาสสิกดีใส่กับได้ทุกงานจริงๆแต่ว่าเสื้อยืดไม่เข้าเลย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะทีหลังต้องมาต้องใส่ชุดชุดสุโขทัยผ้าสิ้นอย่างเงี้ยถึงจะเข้ากันค่ะ
<laughs> ไม่เข้า ผ้าสิ้น เล็บหืม แล้วนั่นอะไรอะคะพี่ไหม
นี่ค่ะทองสุโขทัยนะคะลวดลายที่คล้ายๆกันนะคะ
ทองสุโขทัย
ค่ะค่ะขั้นตอนการทำนี้เรามาแปรรูปที่สุโขทัยแล้วก็ลวดลายเราเอามาจากวัดนางพญาเหมือนกันวัตถุดิบของทองมันจะเป็นแท่งไม่เหมือนเงินเงินเป็นเม็ด
โห อันนี้คือ
เป็นทองแท่งค่ะทองแท่งค่ะแท่งทองค่ะถ้าทองแท่งเพียวๆจริงก็คือ
แท่งทอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเวลาเรามาแปรรูปเราอาจจะเป็นพวกน้ำประสานสีลงยามันอาจจะหายเปอร์เซ็นต์หายไปนิดนึงเราจึงเรียกว่าทอง
นิดหน่อย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
แค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ใช่ทอง
ใช่ ใช่อันนี้ก็ลายนี้ก็ทำยากนะ เป็นลายตะกร้อทองค่ะ
อันนี้คือทำยากกว่าลายปกติเหรอคะ
ก็ทำยากเพราะว่าตัวนี้คือต้องทำโปร่งต้องมีช่างฝีมือจริงๆเพื่อเพื่อให้มันอ้ยู่อยู่ทรงอะไรอย่างนี้ค่ะจะลองใส่ดูไหมคะ
โอ หนูใส่ได้เหรอคะพี่ไหม
ใส่ได้ลองใส่ดูค่ะ
นี่นะคะ สำหรับอนาคตคนอย่างหนู ใช่หรือเปล่า
ชุดนี้ก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทโอ้ถ้างั้นลาแล้วค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปล้อเล่นพี่ใหม่ไม่คิดจะทวงเรียกหนูกลับมาเลยเหรอไม่กลัวหนูวิ่งจริงๆเหรอ
อ๋อ ด้านในเรามีวิธีการทำนะคะจะลองทำเครื่องเงินดูไหม
ข้างใน
คือ ข้างในนี้
พี่ใหม่ทำทองที่นี่เลยเหรอคะอ๋อ
ค่ะเป็น ค่ะวันนี้จะมีวิธีการทำเงินน้องอิงจะได้ไปลงแหวนเผื่อมีแหวนวงไหนถูกใจจะได้ลงยาเอากลับไปใช้ได้นะ
ไปค่ะพี่ไหมหนูอยากทำ
จ้า
นี่คือห้องทำงานแท้ๆ
จะมีคือค่ะห้องทำงานแท้ๆค่ะนี่นะคะเม็ดเงินเราก็จะไปหลอมหลอมเสร็จแล้วต้องไปเข้าเครื่องดึงดึงออกมาเป็นลวดอย่างนี้ขั้นตอนการถักอันนี้ถัก
อ๋อนี่พี่เขากำลังถักอยู่
ก็จะถัก เขาเรียกถักสามเสาสี่เสาก็จะถักมาเป็นอย่างนี้ค่ะถักจนยาวๆเนี่ยเราก็จะเอามาประกอบเป็นสร้อยอะไรได้เนี่ยดูนะคะ
อ๋อ คือต้องนั่งถักทีละอันทีละอัน
นั่งถักอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะไปอีกขั้นตอนนี้อันนี้ร้อยสร้อยก็จะเป็นลวดเหมือนลวดอย่างนี้แหละแต่เราก็มาทำเป็นห่วงๆเขาเรียกเส้นเกลียวคู่นี้ก็จะมาขั้นตอนการประกอบงานที่ถักถักเส้นถักถักเมื่อกี้นี้ที่เป็นอย่างนี้
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้วหรือเปล่าคะ
เป็นข้อมือใช่ไหม เสร็จแล้วแล้วก็ใช่ไหมฮะก็ตัดเป็นข้อมืออะไรเงี้ย
อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ
ขั้นตอนการลงยา
อ๋อ
อยากจะลองทำดูไหม
ให้หนูทำลองแต้มสีเองเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อยากลอง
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 ถามเดี๋ยวให้น้องเออค่ะให้เอาเอาแหวนมาถึง
ขออนุญาตนะคะ เย้ นี่นะคะตอนนี้อิงกำลังถือแหวนอยู่แล้วเดี๋ยวอิงจะลงสีแล้วใช่ไหมคะพี่ไหม
ใช่เอาผู้
จิ้มสีเหรอคะวิธีการทำจะให้ทำเลยเหรอคะไม่แบบว่ามีพิธีการก่อนที่แบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีโอเค
เอาผู้กัน อื ม อื ม สำหรับการลงยาเครื่องเงินเครื่องทองสุโขทัยเราได้รับการสนับสนุนจากอพท.ให้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการสืบสานเอกลักษณ์ท้องถิ่นหากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจที่จะมาลงสีลงยาเครื่องเงินเครื่องทองก็สามารถมาศึกษาและลงยาได้แล้วก็สามารถซื้อไปเป็นของที่ระลึกได้ค่ะ
ต้องใช้ความละเอียดอย่างสูงแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญด้วย
ใช่ก็ อย่างเช่นอาจารย์เขาแต่ละคนเนี่ยเขาก็แรกๆเขาก็ไม่เป็นเขาก็มาฝึก
อืม
พอฝึกชำนาญแล้วมันก็จะง่าย
อาจารย์ก็ต้องฝึกเหมือนกันเนาะ
อาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์เขามาก่อนเหมือนกัน
อืม
นะ
นี่ตอนนี้นะคะอาจารย์ของอิงกำลัง เช็ดสีคือเอาน้ำ
ช่วยช่วยดูความเรียบร้อย
มา ใช้ ช่วยดูความเรียบร้อยนะคะซึ่งอิงไม่มีนะคะก็เอาน้ำมาแต้มแต้มส่วนที่ควรจะเป็นลายและอิงทำเลยไปพี่เขาบอกว่าถ้าสมมติเผาอะค่ะแล้วไม่ได้ทำความสะอาดที่ดีมันจะ
เช็ด เลอะ
ละลายทับใช่ไหมคะ
มันจะเลอะ อ่าวางวางพี่อาจารย์เขาจะเป่าไฟ
วางก่อนก็ แฮ่นี่ไฟโอ้
เป่าให้ไฟสีแดงมันออกหมด
อ๋อให้เป็นสีน้ำเงินเป็นไฟที่ร้อน
ค่ะค่ะต้องเป็นไฟไฟไฟที่ร้อนค่ะเวลาไฟแดงๆเผาลงไปแล้วก็แบบน้ำมันอ่ะมันจะเป็นคราบไปติดแล้วสีมันจะไม่สวย
สีมันจะเกือบจะเป็นสีดำ
สีเปลี่ยนสีให้มันสีมันสุก
โอ้
พอสีสุกปุ๊บเวลาเราล้างเราเสร็จแล้วมันจะใสออกมาเป็นสีใช่ไหมมันจากสี
เริ่มเห็นใสๆแล้ว
สี กลายเป็นสีอื่นใช่ไหมคะพอพอโดนเผามันสุกแล้วปล่อยให้มันเย็นแล้วสีมันก็จะกลับมาเป็นเขียวก็คือเขียวน้ำเงินก็คือน้ำเงินนะคะเหลืองก็คือเหลือง
ค่ะ เขียวเหมือนเดิม โอ้ เห็นเฉดสีอย่างไวเลยค่ะพอมัน
พอมันมันมันพอมันเย็นมันก็จะเปลี่ยนสี
เย็นเนอะ อันนี้คือถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เอายังต้องไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง
หลังจากที่อิงได้ไปเรียนรู้กระบวนการแล้วก็วิธีการทำเครื่องเงินเครื่องทองของสุโขทัยแท้ๆแล้วเนี่ยนะคะ อิงก็ยังได้มีโอกาสไปลองทำก็คือไปลองลงสีเงินด้วยตัวเองด้วย อิงลองลงสีแหวนเงิน นี่ไง แหวนที่อิงลงสีเอง <laughs> ของรักของข้า
ร่วมสนุกตอบคำถามสะสมคะแนนประจำสัปดาห์เพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษติดตามได้ในแฟนเพจของรายการ ลองสเตย์ กันนะครับ สนับสนุนโดย ดาวฮิลรีสอร์ท
เรื่องมันช่างน่าอายน่าอาย ใจไอ้ไอ้ไอ้โอ้โอ้ว่าน่าอายน่าอาย ใจไอ้ไอ้ไอ้โอ้โอ้ นอกจากสุโขทัยนะคะจะเป็นเมืองโบราณแล้วที่นี่ยังเป็นเมืองแห่งศิลปะอีกด้วย และอิงกฤษก็ได้มาเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมผ้าทอตีนจกจากพี่มืดที่บ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยนี่แหละค่ะผ้าทอตีนจก นี่เหรอคะพี่มืดที่เรียกว่าผ้าทอตีนจก
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้ผ้าตีนจก
ผ้าตีนจก
<laughs> ความหมายของผ้าตีนจกก็คือว่ามันอยู่ส่วนล่างของผ้าถุง ตัวส่วนล่างก็คืออ่ะเป็นตีนจกใช่ไหมคะ เป็นตัวซิ่น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวซิ่น ซึ่งจะมีหัวขาวกับหัวแดงค่ะ แล้วก็อันล่างสุดก็คือ
ตีนจก
ตีนจกค่ะ
อันนี้คือคนละส่วนกัน
ใช่ค่ะ จุดเด่นของผ้าตีนจกเนี่ยก็คือตัวพื้นจะเป็นสีแดงเห็นไหมคะ แต่ตัวสีสีสีเหลืองสีเขียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการจก
อ๋อ การจกฮะ
ขนเม่น อ่าจกก็คือลักษณะของอาการที่เราล้วงฝ้ายจากข้างล่างขึ้นด้านบนให้เกิดลาย
อ๋อ
โดยใช้ขนเม่นนะคะค่ะ
คือใช้ขนเม่นแทนเข็ม
ใช้ขนเม่นแทนอ่าเพราะฉะนั้นที่เป็นสีสี
ขนเม่นที่เป็นสัตว์จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะสมัยก่อนก็คือเราก็จะเห็นตามตามพื้นบ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาสลัดขนเราไม่ได้ไปทำลายสัตว์นะคะเขาสลัดขนทิ้งออกมาแล้วเราก็ใช้
อ๋อ เขาสลัดขน ติดหมาเรามาอะไรอย่างเงี้ยมันวิ่งมา
เราก็ใช้ขนเม่นตัวนั้นนะคะมาทอผ้าค่ะ
อ๋อ
ผ้าตีนจกนะคะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยพวนที่อพยพมาจากเชียงขวาง โดยลวดลายของการทอผ้าตีนจกเนี่ยจะมีเอกลักษณ์คือเก้าลายโบราณก็จะมีลายเครือน้อยเป็นเครือเถาวัลย์ดอกไม้เรือเล็กสุดนะคะลายเครือกลาง ลายเครือใหญ่ ลายสี่ขอ ลายแปดขอ ลายมนสิบหก ลายสิบสองหน่วยตัด ลายสองท้อง แล้วก็ลายน้ำอ่างก็คือทั้งหมดเก้าลายเนี่ยจะเป็นลายหลักที่คนไทยพวนทอผ้าตีนจกอะ
โอ้ นี่ถ้าอย่างนี้ก็คือผ้าแบบนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะผืนนี้
อันนี้ก็จะแพงนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยวัสดุที่มันจะแพงนะคะก็คือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ฮะฮะฮะ เดี๋ยวกันนะคะ
<laughs> อันนี้อันนี้ <laughs> รีบรีบรีบวางผ้าก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยว หนูไหว้ผ้าครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูวาง วางไว้กับ เดี๋ยวหนูจะทำเปื้อนอันนี้คือสาเหตุที่มูลค่ามากขนาดนี้นี่เป็นเพราะว่า
ค่ะ อ่าเราเราใช้ไหมทองเข้ามาเป็น
เพราะว่าเป็นไหมทองนะคะ
อ่าใช้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจกเนี่ยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะนี่นะคะคือแม้กระทั่งของแบรนด์เนมราคาแพงๆถึงแม้ว่าคุณภาพมันจะดีเนี่ยแต่มันก็ทำมาเป็นปั๊ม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 ซ้ำๆนะคะแต่ของแบบนี้เนี่ย
อ่า หนึ่งเดียว
ใช้เวลาสองเดือนผืนเดียว
อืมอังกฤษอยากจะไปดูที่เขาทอไหมล่ะว่าที่ที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยว่าเขาทอยังไง
ไปค่ะไปไปไป
โอเคงั้นเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างไปทอผ้า
ไปทอผ้า ไปไปไป แม่คะฮัลโหล โอ้แม่ speak English ได้ด้วยโหแม่ไปเรียน English มาจากไหนคะเนี่ยแม่หนูก็พูดได้
โอ้อ๋อ
สี่สี่ห้า เจ็ด I like ตะเนวตะเนว ชุดหนูสวยไหมคะ
มองมอง
ว้า
มองเพื่อนก็ได้
เอาแล้วแม่ไม่ดูเลยอ่ะแม่
ดูดูสวย
ดู หนูหน่อย ผ้าสวยไหม
เออ
นี่สวยสวยเสื้อก็คุณแม่ทอเองเลยป่ะเนี่ย
เออ เห็นไหม ทอได้เออ
ว้าวนี่แม่กำลังทำอะไรอยู่อะคะนี่คือ
อันนี้ อ่าเอาเม็ดออกจากตัวนี้ค่ะจากดอกฝ้าย
อ๋อ
เขาเรียกอิ้วฝ้ายเม็ดก็ออกข้างหลังเห็นไหมฮะเม็ดออกข้างหลังอ่า
นี่ นี่นะคะมันจะแยกออกมาแบบนี้
อ่าเม็ด ใช่
แอบ
แล้วก็เอาไปยิงฝ้ายเพื่อให้มันละเอียดยิ่งขึ้นกว่านี้อีกยิง
ฮะ เอาไปยิง
อ่าก็คือตีตีฝ้ายโอ้บิวบิวคุณป้าอ่าน่าฮะน่าฮะเห็นไหมฮะก็จะยิงในนั้นแล้วก็ให้มันเป็นปุยเหมือนปุยนุ่นอะค่ะพอเป็นปุยนุ่นตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะเอามาล้อมเอามาล้อมฝ้ายให้มันเป็นแท่งกลมๆอะค่ะแล้วพอเสร็จจากตรงนั้นแล้วเราก็จะเอาไปปั่นให้มันเป็นเส้นด้ายเขาเรียกเข็นฝ้ายอันนี้เขาเรียกเปียฝ้าย
ปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้เหรอคะ อ๋อ อ๋อ ปีอ๋ออันนั้นคือเปียแล้ว
เปียเปียใช่เปียเพื่อให้มันเป็นใจฝ้ายหนึ่งใจ
อันนี้เป็นใจถ้าสมมุติอยากจีบใครก็อ่ะ
อ่าฝ้ายหนึ่งใจ ก็เอานี่หนึ่งใจ
เป็นใจ
อุ้ยคิดได้ยังไงเนี่ย
ตลกอ่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
จะได้ลองจกดูเนาะเดี๋ยวจะจะจกให้ดูก่อนจะจกให้ดูก่อน
โอเค
<laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กิจจกตามโอเค
จบจบจบ
ใช้ขนเม่นมือขวาอยู่ข้างบนอ่ามือซ้ายอยู่ข้างล่างคอยดึงคอยเอาฝ้ายส่งให้กับมือข้างบนอ่าโดยโดยมือซ้ายเราจะคอยจับฝ้ายให้กับมือขวานะคะเนี่ยค่ะหนึ่งหนึ่งช่อง
เดี๋ยวหนูจะ อ๋อ
จะมีสองเส้น พอเราเสร็จหนึ่งแถวใช่ไหมคะ เราก็ทอทอพื้นพื้นที่เป็นสีขาวเป็นไงคะ ยากไหม
ยากมากค่ะยังรู้สึกว่า
อืมไม่ยากไม่ยากเพราะว่าดูลายไปแล้ว แค่มาส่องให้เห็นเส้นด้ายงั้นเดี๋ยวลองทำดู
นี่ จะให้หนูทำ
ใช่ไม่ยากไม่ยาก
หนูทำได้เหรอคะ
ได้นกแน่ได้นกกลับไปแน่หนึ่งตัว
ได้แน่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ใช้เปล่าห้าป่ะตกละห้า
ไม่ห้าขี้
ฮะ เออห้าขี้
ตอนนี้ได้คู่แล้ว
<laughs> เอาลงสอง อ่ะเปลี่ยนขาก่อนก่อนที่จะฟัดเข้ามา เห็นไหมอ่ะฟัดให้มันเสียงดังยังไงคะ เออเห็นไหมเสียงดังใช้ได้ยัง
แน่
<laughs> เดี๋ยวโอเค
ได้แล้ว
โอเค ต่อไปแถวที่สอง
และนี่นะคะ อ่าก็คือผ้าเช็ดหน้า ซึ่งทอด้วยสไตล์ผ้าทอตีนจกนะคะอิงจะเก็บไว้กับตัวตลอดไปเลยค่ะเพราะว่ามันคือความพยายามของอิงในราคาที่หาซื้อไม่ได้อีกแล้วและหลังจากนั้นนะคะอิงก็ได้ไปที่ land art ซึ่งเขาก็ได้นำลายจากผ้าทอตีนจกเนี่ยนะคะเอามาวาดลงบนพื้นถนนอิงรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่ขวัญ
ที่นี่เขาเรียกว่า land art นะ land art ของท่าชัย
land art
land art
อ่า
ครับในส่วนหนึ่งของอพทก็คือแกให้ความสำคัญมากๆครับตรงนี้
อืม
ครับเห็นภาพอย่างนี้อยากจะระบายไหมครับอยากจะลงสีด้วยกันไหมฮะหรือว่า
เฮ้ย อิงระบายได้เหรอคะ
ได้ครับได้
อิงลงสีด้วยได้เหรอคะ
ได้ครับเราอยากให้อิงเข้ามาตรงนี้แล้วอยากให้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของตรงของ land art ตรงนี้ครับเนาะ
เอาค่ะพี่ขวัญได้
งั้นงั้นเดี๋ยวจัดการกันเลยเนาะครับผมโอเคครับครับ
จัดการเลยค่ะไป สำหรับอิงนะคะอิงก็ถือว่าอิงเป็นคนรุ่นใหม่และในครั้งนี้นะคะอิงก็ได้มาแต่งเติมเรื่องราวใหม่ๆในเมืองเก่าอย่างสุโขทัย ที่ แห่งนี้ยังมีความรักอยู่อิงก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะมาท่องเที่ยวและมาสัมผัสเมืองสุโขทัยเมืองมรดกโลกแห่งนี้ค่ะ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวแค่ไหน ก็คงไม่สำคัญ ไปแล้ว
อ่านี่สองมือใช้ใช้ทั้งหมดเลยนะสายตาทั้งมือทั้งเท้า อ่า
อย่างนี้ก็ตีกลองเก่งอะกลองชุดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กองชุน
สีเหลืองอันนี้เป็นนิดนึงนะคะ
อืมค่ะ
ไม่เป็นไรสีเขียวกับสีน้ำเงินยังได้อยู่
ค่ะ
ถือเป็นศิลปะได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ศิลปะสุโขทัยเพราะว่าถ้าเป็นสุโขทัยต้องละเอียดกว่านี้
อืม
ที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมี